สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาชมเด็กๆเล่น ริมชายหาดนะครับ สบายดีไหมครับ รู้สึกยังไงครับ รู้สึกยังไงครับเอานี้กันหมดเลยครับ เด็กๆนี้กันหมดเลยครับวันดีช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วยครับ โอ้ยน้ำทะเลครับ คลื่นใหญ่เลยครับ ดูครับพี่น้อง ภาคใต้ครับมีแบบนี้เลยครับ ครับเด็กๆครับ เราไปดูครับเด็กๆไปทำอะไรกันครับเราไปดูกันครับ ทำอะไรกันครับ ฮะ นางเงือก อ๋อเด็กๆกำลังทำนางเงือกอยู่นะครับ ทำนางเงือกอยู่นะครับ นางเงือกเป็นแบบไหนครับเรามาดูกันครับ นี่นางเงือกตายแล้วครับนางเงือกตาย นางเงือกตายแล้วครับพี่น้อง นางเงือกตายครับ โอ้นางเงือกกำลังจะเสร็จแล้วครับ นางเงือกกำลังจะเสร็จแล้วครับ นางเงือกครับไม่รู้จะเป็นนางเงือกหรือว่านายเงือกครับ ที่ทะเลกับหาดปานดาเระครับ นางเงือกนางเงือกครับนางเงือก โอเคนะครับ นางเงือกนะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับผม